勇気の灯火照らし出せ弱さを傷だって痛みだって分け合えば平気だ。君の背中を押す結んだ約束。
What the heck พี่ครับพี่ครับผมขอ Robux หน่อยได้ไหมครับ ไอ้หนูเองขอถูกคนแล้วแหละ แต่กูไม่ให้มึงหรอก อยากได้ก็ไปเติมเอาเลย ไปเติมเอาสิ ที่ไดบัคนาเว็บเติม Robux สุดคุ้มเริ่มต้นที่ rate หก บางครั้งอาจจะถึง rate สิบ มีทั้งระบบ ไอ ดี Pass และแบบกลุ่ม เติมได้แล้ววันนี้ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะเอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่กับผมซินห้าจากช่อง MAOKUMA Channel นะครับ เราอยู่กันใน Roblox Shinobi Life 2 นะฮะแม่กลับกันมาอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เรารีวิวสิบหางไปเมื่อวานเนาะวันนี้จะมารีวิวอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นตระกูลนะครับอ่าเป็นตระกูลใหม่นั่นเอง นั่นก็คือตระกูลของอุจิวะนะฮะเอ่อซึ่งเป็นเนตรวงแหวนของอิทาจินั่นเองนะครับ เราได้ดีจากน้อง เอฟ ซี มาอีกแล้วนะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเนตรอันนี้เนี่ยค่อนข้างจะสุ่มยากพอสมควรนะ ครั้งก่อนเนี่ยเป็นเนตรอ่าน่าจะเป็นเนตรของซาสึเกะเนาะ แต่ครั้งนี้เป็นของอิทาจิกันบ้างนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าน่าจะโหดกว่าของซาสึเกะแน่นอนนะฮะสำหรับใครที่อยากจะได้นะครับไอ้เจ้าเนี่ยอันนี้ก็ลองไปสุ่มได้นะครับ ก็น่าจะสุ่มนานอยู่แหละ <laughs> นะโอเค ตอนนี้เรามีหนูทดลองสองคนนะฮะในไลน์นะครับ เอา ไอ ดี ผมมายืนเล่น แล้วก็อันนี้เป็นเจ้าของ ไอ ดี นะครับที่เขาเอา ไอ ดี ไก่ไปอีกทีหนึ่งโอเค อย่าให้เสียเวลาเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติของอุจิวะอิทาจิกันก่อนเล็กๆน้อยๆนะฮะ อุจิวะอิทาจินะครับเป็นเด็กชายผู้ที่มีความสามารถถึงขั้นอัจฉริยะของบุคลากรนะครับจากหมู่บ้านโคโนฮะ เป็นพี่ชายของซาสึเกะด้วย แล้วก็เป็นผู้ถือของเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผานิรันดร์นะครับสำหรับ skill จะมีทั้งหมดสาม skill ด้วยกันนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับมาดูกันที่อ่ากระถาแรกกันก่อนเลยนะครับ ตัว V นะฮะนี่เลยฮะท่านี้เลยนะครับท่านี้นะฮะมีชื่อว่าคาถาลวงตานะครับใช้ทั้งหมด หมื่นสองพัน จักระนะครับ cooldown อยู่ที่ สิบสี่ วินาที ใช้ไปแล้วเนี่ยนะครับตัวเราเนี่ยจะกลายเป็นร่างอีกานะครับคาถานี้เป็นการทำให้ผู้ต่อสู้เนี่ยเห็นสิ่งที่ตนเองเนี่ยต้องการให้เห็นนะฮะซึ่งสิ่งนั้นจะไม่เป็นความจริงนะฮะส่วนมากอิทาจิจะให้ผู้ต่อสู้เนี่ยเห็นตนเองกลายเป็นนกอีกาแดงประมาณ สิบถึงสิบสอง ตัวนะฮะจากนั้นก็ค่อยๆมารวมตัวเป็นร่างเดียวกันนั่นเองนะแบบนี้นะฮะกด V
เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผา
แล้วเราก็จะเป็นร่างอีกานะสังเกตดูดีๆ
คาถาลวงตา
นี่ฮะ แล้วก็เราก็กลับมาที่เดิม และร่างตรงนั้นก็จะเป็นร่างปลอมของเรานั่นเอง นะฮะนี่นะครับเป็นไง ซึ่งระหว่างที่เราใช้ skill เนี่ยนะครับคนอื่นจะโจมตีเราไม่ได้ด้วยนะครับทุกคนผมจะลองใช้ดูแล้วกันนะกด V แล้วผมก็จะสลับไปอีกจอหนึ่งนะครับกด V
เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผา
แล้วผมก็จะเข้าไปต่อย
คาถาลวงตา
นี่ฮะสังเกตได้ว่าเมื่อกี้ผมต่อยแล้วไม่โดนนะครับโอเคเดี๋ยวจะลองให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองใช้นะครับแล้วก็เลื่อนปุ๊บ
เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาคาถาลวงตา
แล้วผมก็ใช้ R สังเกตว่าเมื่อกี้นะฮะตัวเราจะหลบรัวๆนะครับมันจะไม่โดนนะทุกคนนะอ่านี่แหละฮะคือความสามารถของมันนะเฟี้ยวไหมอ่ะโคตรเฟี้ยวเลยอีกรอบหนึ่ง
เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผา
นะครับเป็นการเอาไว้หนีก็ได้นะสำหรับอันนี้แต่ว่ามันจะกลับมาที่เดิมด้วยสิอ่าแล้วเราก็ทิ้งร่างแยกนั้นไว้นะฮะแล้วเราก็หนีนะครับ
คาถาลวงตา
นี่แหละฮะคือความสามารถแรกของเนตรอิทาจินั่นเองนะครับต่อไปท่า B ฮะหรือว่า skill B นั่นเอง skill B นะครับใช้ทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน จักระนะครับ cooldown อยู่ที่ สิบแปด วินาทีท่านี้มีชื่อว่าการอ่านจันทรานั่นเองก็คือการสะกดภาพลวงตาขั้นสุดยอดนะครับด้วยตาข้างขวาเพื่อทำลายระบบประสาทอย่างหนักหน่วงของคู่ต่อสู้โดยตรงนะฮะใช้ไปแล้วนะครับคู่ต่อสู้จะชะงักนะครับเหมือน skill สามของเนตรวงแหวนเวอร์ชันปกตินะฮะและแน่นอนว่าคู่ต่อสู้จะเจอกับภาพหลอนด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูกันนะเดี๋ยวขอกด B ก่อนแล้วกัน
อ่านจันทรา
แฟวแบบนี้นะฮะ damage หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ สังเกตได้ว่าคู่ต่อสู้จะอยู่ในภวังค์นะครับ นะเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเราเป็นคู่ต่อสู้และโดน skill นี้จะเป็นยังไงนะครับเอาจริง cooldown ก็ค่อนข้างจะเร็วพอสมควรนะโอเคกดเลยแล้วกันนะครับ
อ่านจันทรา
นี่ฮะ
ในโลกของอ่านจันทรา
นี่นะครับเราก็จะเข้ามาสู่โอ้ holy fucking shit นี่มันอะไรกันครับเนี่ย นี่แหละฮะเออนี่แหละครับเราจะเจอกับภาพลวงตาประมาณนั้นเลยนะฮะแหมโดนอิตาจิล้อมรอบนะครับเดี๋ยวมาดูระยะการใช้กันดีกว่าว่าจะถึงตรงนั้นหรือเปล่า
อ่านจันทรา
เฮ้ยโดนเฮ้ยโดนอยู่นะ เออก็โดนอยู่นะเออคนนี้จะใช้ได้ค่อนข้างจะไกลพอสมควรนะครับนะก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าต้องเล็งให้โดนนะฮะถ้าไม่โดนก็ว่าวนะครับนะไม่ไม่ได้นะครับโอเคมาที่ skill ต่อไปกันฮะกับ skill N นะครับ skill N ก็คือเทพีสุริยาฮะเมื่อใช้การอ่านจันทราจนชินแล้วนะครับดวงตาข้างซ้ายจะสามารถใช้เทพีสุริยาได้นะครับเทพีสุริยาก็คือเพลิงสีดำที่ไม่มีวันดับนะครับเพียงแค่โฟกัสไปที่จุดจุดหนึ่งนะครับเพลิงดำจะลุกและก็เผาคู่ต่อสู้จนไหม้เป็นจุนไปเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับกด N นี่นะครับเผาเลยอู้ damage สี่หมื่นสองพัน ฮะทุกคนอู้โคตรโหดเลย และดูฮะเราจะติดสถานะนะครับไฟลุกเผารัวๆด้วยนะครับค่อนข้างอยู่ได้นานมากๆเลยนะสำหรับ skill นี้นะครับใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน จักระนะครับ cooldown อยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีนะฮะสรุปได้ว่า skill B ค่อนข้างจะใช้เยอะพอสมควรนะครับอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ
เทพีสุริยา
นี่อุ้ยไปโดนคนด้านบนด้วยนะฮะเออค่อนข้างกว้างอยู่นะทุกคนนะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยโอเคนี่แหละฮะประมาณนี้สำหรับสาม skill แรกนะครับต่อไปเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูท่าชาร์จของ C กันฮะจะเปิดในดวงแหวนนะครับ แบบนี้เลยนะฮะโอเคเมื่อกี้เราเปิดขั้นหนึ่งแล้วเนาะก็ขั้นหนึ่งนี่จะเป็นการต่อยปกติอยู่นะครับนะแต่ว่าจะอุ้ยทำไมมันต่อยเร็วขึ้นมากเลยวะก็ต่อยโคตรเร็วเลยนะครับนะครับนี่คือ ซี หนึ่ง นะฮะก็จะเป็นการต่อยเนาะ ซี สอง นะครับจะเป็นการเรียกเทพวายุซูซานโนโอะออกมานะครับของอิตาจิเนี่ยจะเป็นร่างคล้ายๆสีแดงนะครับซึ่งเท่มากๆดูดูดู ดูนะฮะวับปับปับปับอุ้ยมันหมื่นสี่เลยนะ งั้นก็สามครับผม อุ้ยอุ้ยมาเต็มรูปเลยว่ะเฮ้ยโคตรโหดอุ้ยหมื่นเจ็ดฮะทุกคน ดอกละหมื่นเจ็ดกันเลยทีเดียว นี่ฮะแล้วก็เราสามารถกดท่า Q ในการพุ่งไปหาคู่ต่อสู้ได้ด้วยนะครับ เราสามารถกดคลิกขวา นะครับในการป้องกันนะฮะเอาซูซานุโอะออกมาป้องกันได้เดี๋ยวมาดูมีอีกไหมนะครับอ๋อโอเคมีแค่สามร่างนะฮะ โอเคนะครับนี่ฮะเราสามารถกด Q ในการพุ่งไปหาคู่ต่อสู้ได้นะครับก็จะเป็นร่างแบบอีกาออกมานะฮะ นี่แหละครับความโหดของมันดูดอกละหมื่นสี่อ่ะหมื่นหกก็ตายเลยเฮ้ยนึกว่าตายล้มเลยฮะเมื่อกี้ damage อื่นๆก็น่าจะแรงขึ้นด้วยนะฮะ
คาถาลวงตา ปานจันทรา เทวีสุริยา
แล้วก็เผาอุ้ยหกหมื่นเลยฮะทุกคน เผาทีหกหมื่น What the heck นี่มันอะไรกันครับเนี่ย แล้วพุ่งดี โอ้ตายหากันหมดเลย <laughs> ตายโหงกันหมดเลยโอเคมาเข้าสู่ พี วี พี โหมดกันครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่านะฮะเนตรนี้จะทำอะไรได้บ้างนี่หลบหลีกก่อนเลยนะครับแล้วก็แล้วก็แล้วก็ให้มันตกอยู่ในภวังค์
คาถาลวงตา ปานจันทรา
ให้มันตกอยู่ในภวังค์เรียบร้อยนะแล้วก็ยัดปั๊มเรียบร้อยไปเฮ้โหว้าวโหโหตีหกหมื่นหกหมื่นนะ ตายเลย <laughs> What What the heck ให้แป๊บเดียวมันตายเลยเหรอ ให้เดี๋ยวมึงโหดขนาดนี้เลยเหรออิทาจิ บานา นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน What the heck โอเคเริ่มมาทุกคน โอเคเอาใหม่ฮะเมื่อกี้นะครับ test นะเมื่อกี้ test เอ้ยไม่โดนหรอกครับไม่โดนหรอกครับเฮ้ยอุ้ยกูโดนละกูโดนจับกางเขนแล้วเราก็ใช้นี่แหละ
คาถาลวงตา ปานจันทรา
ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกเฮ้ยฮิฮิเป็นไงล่ะ
เทวีสุริยา
เรียบร้อยไปแล้วไปไหนแล้ววะเนี่ย ไปไหนแล้ววะเนี่ย ว่าจะแฮปปั๊บปั๊บปั๊บตุ้มเรียบร้อยโดนโดนไปอุ้ย อุ้ย นี่โยนไปนี่นี่ตาย <laughs> อย่างว่าอะไรฮะเลือดเขาแบบหกร้อยเองนะฮะไม่ใช่เลือดดิเลเวลเขาแค่หกร้อยนะครับ โอ้แต่เนตรนี้นะฮะน่าจะสู้กับพวก เนตรสังสาระได้นะผมว่า น่าจะสูสีกันอยู่นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับนะสำหรับเอ่ออิทาจินะครับบอกได้เลยว่าโหดจัดประหลัดบอกนะฮะ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป